วันนี้ทีมปลัดแป้นนะคะหรือว่านายณรงค์พร ณ พัทลุงมีการเปิดหน้าศึกสนามเลือกตั้งนะคะชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่มีการยกทัพทีมบริหารนะคะแล้วก็ทีมสธค่ะออกมาประกาศนโยบายเด่นก็คือการสร้างโรงพยาบาลในสังกัดของเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมกับในวันนี้นะคะยังได้มีการเปิดตัวหมอรุ่งโรจน์แล้วก็ยังมีของผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะเข้ามาเสริมทีมทัพเรื่องของระบบสาธารณสุขอีกด้วยค่ะ วันนี้นายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่าปลัดแป้นค่ะผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หมายเลขสองในนามของทีมปลัดแป้นจัดงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเปิดตัวผู้สมัครสมาชิกสธทั้งสี่เขตรวมถึงการเปิดตัวทีมบริหารและก็คณะทำงานอย่างเป็นทางการและก็มีการร่วมแสดงวิสัยทัศน์นโยบายการบริหารพัฒนาในการขับเคลื่อนเทศบาลนครหาดใหญ่สู่ความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนโดยภายในงานนะคะอย่างที่บอกว่ามีการเปิดตัวทีมของสธทั้งสี่เขตยี่สิบสี่คนและทีมบริหารนะคะพร้อมคณะทำงานจำนวนสิบเก้าคนอย่างเช่นนายอดุลศักดิ์มูเกมและก็นายแพทย์รุ่งโรจน์กัวพานิชอดีตรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ในสมัยของดรไพรพัฒโนและอีกคนที่ตัดสินใจมาร่วมในทีมปลัดแป้นก็คือนายพงศักดิ์จิโรภาสอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่รวมไปถึงวันนี้ก็ยังเป็นครั้งแรกของการเปิดเผยนะคะบุคคลอีกท่านหนึ่งที่ถือว่ามีส่วนสำคัญในเรื่องของระบบสาธารณสุขเพราะท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็คือนายแพทย์ชรินทร์แพทยนนทเวชนะคะซึ่งลาออกนะคะจากตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่มาลงสนามเลือกตั้งนะคะช่วยทีมปลัดแป้นในการหาเสียงครั้งนี้ด้วย โดยทางด้านนายณรงค์พร ณ พัทลุงนะคะได้มีการกล่าวแสดงวิสัยทัศน์และก็นำเสนอนโยบายหลักของทีมค่ะบอกว่าจะมุ่งเน้นเรื่องของการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสทันสมัยแล้วก็เปิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ไปฟังบางช่วงบางตอนจากทางด้านปลัดแป้นหรือว่านายณรงค์พร ณ พัทลุงค่ะ
พูดถึงความมั่นใจในครั้งนี้หน่อย
ความ ความมั่นใจในครั้งนี้นะครับผมครั้งนี้นะครับเดินมาเกือบสองปีแล้วนะครับผมก็มีทีมงานคนหาดใหญ่ที่พร้อมจะสร้างเมืองหาดใหญ่ นะครับคนหาดใหญ่ดั้งเดิมจริงๆแม้ว่าเราไม่มีรัฐมนตรีหรือมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ไหนมาหนุนแต่ผมคิดว่าผมมีคนหาดใหญ่ ซึ่งคิดรักคนหาดใหญ่อยากสร้างเมืองกับผมมาร่วมกันสร้างเมืองหาดใหญ่ของเราให้น่าอยู่และก็มีความสุขในเมืองของเราโดยไม่ต้องพึ่งคนข้างนอกมาดูแลนะครับ เราพร้อมมีคนหาดใหญ่มาสร้างเมืองของเราโดยคิดโดยทำคนหาดใหญ่เก่งมีความรู้เยอะในการแก้ปัญหาในการเข้าถึงทุกอย่างรักษาพยาบาลการดูแลผู้สูงอายุทุกอย่างนะครับเราพร้อมหาดใหญ่เป็นเมืองที่น่าอยู่ทำไงให้หาดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนที่เมืองน่าเที่ยวมามีสิ่งที่สะอาดสบายตาเข้าถึงการรักษาพยาบาลบ้านเมืองสะอาดไม่มียุงนะครับยุงเยอะมากผมไปทุกที่บ่นเรื่องยุงอย่างเดียวผมจะดูแลด้านพื้นฐานด้านถนนหนทางให้คุณวิ่งรถอย่างสบายไม่ต้องมานั่งบ่นอยู่บ้านไม่ต้องมากลัวยุงกัดนะครับและสิ่งต่อไปคือถ้าเราทำให้พื้นฐานของทุกคนมีความสุขในอยู่ในบ้านยุงไม่มีถนนหนทางสบายไม่สบายก็มี ที่รักษาพยาบาลนะครับพ่อแม่เจ็บป่วยดำเอาไปไว้ผู้สูงอายุได้นะครับคนติดเตียงก็มีที่ดูแลเด็กอ่อนก็มีศูนย์เด็กเล็กให้ พ่อแม่ดูแลได้ไปทำงานได้ผมคิดว่านั่นคือความจำเป็นพื้นฐานคนหาดใหญ่ต้องมีก่อนก่อนจะไปสร้างที่ฮารุหลานะครับแต่เบื้องแรกสิ่งแรกของผมก็คือคุณต้องมีทุกอย่างที่สบายก่อน นะครับผมมองตรงนั้นนะครับการเมืองของผมนะครับจะใช้งบประมาณของทุกท่านให้คุ้มค่าและเพื่อท่านเพื่อคนหาดใหญ่จะเห็นว่าหน้าตาทุกคนที่เข้ามานะครับอย่างเช่นคุณหมอชินทรหรือคุณหมอต่างๆทุกคนก็พร้อมแล้วแต่อยากมาสร้างบ้านเรานะครับบ้านผมต้องดีผมก็อายุเยอะอยากจะทำบ้านเราสักครั้งในชีวิตนะครับให้บ้านเราได้อยู่สบายไม่ต้องมาบ่นเรื่องถนนไม่ต้องมาบ่นเรื่องยุงไม่ต้องมาบ่นหลายๆอย่างอยากให้ชาวบ้านไม่ต้องมาบ่นและทำมาหากินอย่างมีความสุขมีชาวต่างประเทศเข้ามาและก็มีสิ่งต่างๆให้ชาวบ้านต่างประเทศได้ดูว่าหาดใหญ่เรากลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ
ด้านนายแพทย์จรินทร์แพทยานนทเวชนะคะอดีตหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นอดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะระบุถึงเหตุผลในการตัดสินใจลาออกมาค่ะเพื่อร่วมงานทางการเมืองกับทีมปลัดแป้นโดยบอกว่าต้องการที่จะนำเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานด้านสาธารณสุขนะคะเข้ามาช่วยในการดูแลสุขภาพและก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนหาดใหญ่และบอกว่าในฐานะที่ตัวเองอยู่ในแวดวงด้านนี้มาอย่างยาวนานทำให้ทราบถึงปัญหาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวหาดใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของสถานพยาบาลโรงพยาบาลหาดใหญ่ว่าไม่เพียงพอค่ะกับจำนวนและก็ปริมาณความต้องการดังนั้นหากทีมปลัดแป้นได้รับความไว้วางใจในการเข้าไปบริหารงานนะคะของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็มั่นใจว่าการสร้างโรงพยาบาลจะช่วยแก้ปัญหานะคะเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน ขณะที่ทางด้านนายพงศักดิ์จิโรภาสอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะก็กล่าวถึงเรื่องของการกลับมาในการช่วยปลัดแป้นนะคะในครั้งนี้บอกว่าตนเองตัดสินใจร่วมงานกับทีมปลัดแป้นด้วยการร่วมแสดงวิสัยทัศน์ด้านโครงสร้างพื้นฐานการจราจรและก็การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะมาใช้ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งก็มั่นใจนะคะว่าหากทีมได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนค่ะเมืองหาดใหญ่ก็จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ไปฟังเสียงของนายแพทย์ชรินทร์แพทยนนทเวชอดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
เมื่อวานผมยังเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ แต่วันนี้ผมลาออกแล้วครับ ผมยื่นใบลาออกมาก่อนหน้านี้หกสิบวัน ผมลาออกด้วยความหวังของคนโรงพยาบาลทั้ง สามพัน กว่าคน ผมลาออกมาด้วยคนโรงพยาบาลหวังใจว่า ผมจะร่วมงานกับทางเทศบาลและสร้างโรงพยาบาลเทศบาลเพื่อแบ่งเบาภาระพี่น้องคนโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ ความเป็นไปได้ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ ความเป็นไปได้ของโรงพยาบาลหาดใหญ่สองซึ่งหลายท่านทราบข่าว กับความเป็นไปได้ของโรงพยาบาลเทศบาล ทุกวันนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่มีความแออัด คนไข้วันหนึ่ง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน กว่าคน ยังไม่นับรวมที่นอนในโรงพยาบาลอีก หนึ่งพัน เตียง กับบุคลากรของเรา สามพัน กว่าคน เราเรารับจำนวนคนไข้ไม่ไหวครับ คราวนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่สองนั้น สร้างโดยสาธารณสุข ซึ่งต้องใช้งบประมาณหลายพันล้านบาท หรือแม้แต่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรียังพูดว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านบาท และก็ยอมรับออกมาเองว่าไม่สามารถที่จะทำได้ภายใน สิบ หรือ สิบห้า ปี